สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ มาพบมาพอกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะพี่น้องนะครับมองได้มีตัวดีตัวเด็ดตัวเด่นตัวดัง ดอลลาร์กสิเอามาฝากพี่ฝากน้อง ฝากท่านผู้ชม เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางมักบ่มักจังใดก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องครับมื้อนี้ก็สิมีเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเลขแนวทาง มาบอกมาเล่ามาเว้าให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมฟังกันคือเก่านะครับ เอามาฝากเอามาตอนกันสำหรับ เอฟ ซี ที่ชื่นชอบในตัวเลขแนวทาง ชื่นชอบในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงพี่น้อง สามารถเข้ามาติดตามรับชมทางช่องดอลลาร์ชาแนลได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ มีตัวเลขแนวทางหลายมองหลายบอลหลายสำนัก เอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปนำกันนะครับผมมื้อนี้นะครับดอลลาร์กสิมีตัวเลขแนวทางของคุณพ่อเจริญศิลป์หรืออาจารย์เจริญศิลป์นะครับ มาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับก่อนอื่นนะครับดอลลาร์จะต้อง กราบขอบพระคุณนะครับ คุณพี่วรัญยูนะครับ ผมเพิ่นได้ส่งพระมาให้ทางช่องดอลลาร์เนาะพี่น้องเนาะนะครับเพิ่นก็เป็น เอฟ ซี ของดอลลาร์มาโดนแล้วนะครับ ผมเพิ่นก็ เห็นทางช่องดอลลาร์อยู่จังหวัดสกลนครพี่น้อง เพิ่นก็เลยส่งพระของปู่คำผานะครับ บ้านหน้านกถัวนะครับ ผมดอลลาร์จำบ่ผิดเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อยู่ในนี่ล่ะ เพิ่นได้ส่งมาให้ทางช่องดอลลาร์เอาไปให้กับทีมงานนะครับ ตอนนี้ก็ได้ไปแล้วนะครับ ช่องเจ๊แดงดอลลาร์ได้ให้ไปเลยเด้อนะครับ ผมแล้วก็ช่องบ่าวเท่า ช่องแม่หมูนะครับแล้วก็ช่องเดือนสกาวมื้อนี้นะครับน้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์เพิ่นได้มาเที่ยวหาก็ได้ให้เพิ่นไปน้ำแล้วนะครับ ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณพี่วรัญยูนะครับกราบขอบพระคุณมากๆครับคุณพี่ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับ ให้เจริญรุ่งเรืองทุกทุกสิ่งทุกๆอย่างนะครับ คุณพี่ขอให้สมปรารถนานะครับ ตลอดปีนี้และก็ตลอดไปนะครับ ผมขออนุญาตบอกให้จักหน่อยนะครับ เพราะว่าคุณพี่เพิ่นกะอยู่กรุงเทพมหานครพี่น้องนี่ครับ ผมพระที่เพิ่นส่งมาให้นะพี่น้องนะนะครับกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณพี่วรัญยูนะครับ ขออ่านเฉพาะชื่อนะครับ ไม่ได้อ่านนามสกุลนะครับ ผมอ่านะครับ ต่อไปนะครับดอลลาร์กับมีตัวเลขแนวทางของพ่อเจริญศิลป์มาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ แล้วก็ คลิปที่ดอลลาร์ได้ลงไปแล้วนะครับบ่ว่าจะเป็นตัวเลขแนวทางของพ่อสีพ่อคมเซียนหนึ่งเจ็ดเก้าเซียนทุ่งฝนหรืออีกหลายๆสำนักนะครับถ้ายังท่านได้เบิ่งยังท่านได้ชม สามารถเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังกันได้เด้อพี่น้องนะครับ ฝากไว้นำแน่นะครับ ผมล่าสุดมื้อนี้นะครับก็เป็นตัวเลขแนวทางของบ่าวเท่าน้องปอเปียะนำเชียร์นะครับ ผมที่ดอลลาร์ได้ลงไปนะพี่น้องเนาะขันยังท่านได้เบิงยังท่านได้ชมเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังกันเด้อพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเราสิมาเบิงตัวเลขแนวทางของพ่อเจริญศิลป์ไปนำกันเลยพี่น้องนะครับ พ่อเจริญศิลป์นะครับดอลลาร์ได้ลงไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับเป็นตัวเลขแนวทางบน นะครับ เดี๋ยวดอลลาร์ให้เบิ้งอีกรอบนึงบางท่านอาจจะยังท่านได้เบิ้งยังท่านได้ชมเนาะพี่น้องเนาะนะครับสำหรับแนวทางบนของพ่อเจริญศิลป์นะครับที่ดอลลาร์ได้ลงไปคลิปก้อนนี้นะครับ นี่ครับผม งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับหน่วยบนนะครับหนึ่งห้าแปดคุณพ่อเพิ่นให้มาเป็นหลักหน่วยพี่น้องผู้ใดมีหลักสิบเด็ดๆเอามาจับคู่ใส่เลยนะครับแล้วคุณพ่อยังจับคู่มาให้พร้อมสามคู่สามชุดสี่หนึ่ง สี่ห้า สี่แปด ชุดสามโตนะครับศูนย์ สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ หนึ่งคุณพ่อเพิ่นน่าจะเด่นที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับเพราะว่าเพิ่นให้ชุดสามโตมาเป็นหนึ่งนะครับพี่น้องหันผู้ใดมีหลักสิบเด็ดๆจริงๆนะครับเอามาจับคู่ใส่กับของคุณพ่อได้เลยพี่น้องหลักหน่วยของคุณพ่อนะครับโอกาสหลุดนี่ยากมากๆเลยนะครับเพราะว่าตั้งแต่ดอลลาร์ตามมานะครับหาสามตัวนี่มาแท้แน่นอนนะครับหนึ่งตัวนะครับผมพิจารณาเป็นแนวทางอันนี้เป็นหลักหน่วยบนที่ดอลลาร์ได้ลงไปคลิปก่อนนี่ให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งในคลิปนี้พร้อมนะครับผมต่อไปเฮาสิมาเบิ่งหลักหน่วยล่างนะครับ ของพ่อเจริญศิลป์พี่น้อง หลักหน่วยล่างมาแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่รอติดตามหลักหน่วยล่างเนาะพี่น้องเนาะนะครับนี่ครับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกคุณพ่อให้หลักหน่วยล่างมา หกกับเก้าพี่น้อง นะครับผู้ใดมีหลักสิบเจ๋งๆนะครับผมเอามาจับใส่เลยแล้วก็ยังจับคู่มาให้พร้อมนะครับผมคุณพ่อจับมาให้ทั้งหมดหกคู่หกชุดนะครับมีสอง หก ห้า หก เจ็ด หก สอง เก้า ห้า เก้า เจ็ด เก้านะครับผมคุณพ่อเพิ่นจับมาให้ทั้งหมดหกคู่หกชุดเด่นสามคู่สามชุดก็คือห้า หก ห้า เก้า เจ็ด เก้านะครับอันนี้เป็น ชุด หน่วยล่างนะครับผมแคปหน้าจอไว้เลยพี่น้องนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายๆคลิปดอลลาร์ที่ขึ้นให้เบิ่งถึง สองชุดนะครับชุดบนกับชุดล่างเบิ่งไปน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมอันนี้กับเบิ่งชุดล่างกับชุดบนสลับกันไปก่อนนะครับยกความกันว่าได้พี่น้องนะครับผมแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผมพิจารณาเป็นแนวทาง นะครับเบิ่งประกอบกับการตัดสินใจพี่น้องมักบ่มักกะจังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะฝากกันอีกที่ย้ำกันอีกรอบนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางหลายๆมองหลายๆบอลหลายๆสำนักที่ดอลลาร์ได้ลงไปพี่น้องนะครับกันยังท่านได้เบิ่งยังท่านได้ชมก็สามารถเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังกันได้เด้อพี่น้องนะครับหาบ่เห็นหาบ่พอ พิมพ์คำว่าดอลล่า ชาแนลนะครับมันก็สิเด้งขึ้นมาเลยนะครับผมก็สามารถเข้าไปเบิ่งได้นะทุกคลิปที่ดอลลาร์ได้ลงไปนะครับเบิ่งย้อนหลังได้เลยพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับก็มาเบิ่งตัวเลขแนวทางของพ่อเจริญศิลป์หรืออาจารย์เจริญศิลป์ไปนำกันนะครับผมแคปหน้าจอไว้พิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งประกอบกับการตัดสินใจมักบ่มักก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้นะครับต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลล่า ชาแนลนะครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆกันผู้ผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ